สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาฉีดเชื้อไตรโคเดอร์มาให้กับต้นทุเรียนที่ปลูกไปวันนี้ อันนี้หัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ผมซื้อมาซองละสิบห้าบาท เป็นหัวเชื้อแท้นะครับ สั่งซื้อที่แอป Shopee ผมจะผสมน้ำฝน หนึ่งลิตร ต่อขวดฟอกกี้ เดี๋ยวผมจะผสมครับ นี่เราเปิด เปิดเรียบร้อยแล้วเราก็เทลงไป เทลงไป อันนี้หัวเชื้ออยู่ที่ประมาณ หนึ่งขีดนะครับ หรืออาจจะไม่หนึ่งถึงหนึ่งขีดดี อันนี้เราฉีดที่ใบต้นทุเรียนแล้วก็โคนต้นทุเรียนได้เลย เดี๋ยวผมจะไปฉีดให้ดู ครับใส่เสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าให้เชื้อไตรโคเดอร์มา กระจาย ทั่ว ขวดฟอกกี้ของเรา แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบ นาที แล้วเราก็ไปฉีดเพื่อให้เชื้อกระจายเต็มน้ำที่เราไปฉีด น้ำที่เราไปผสมควรเป็นน้ำธรรมชาติจะดีที่สุดนะครับ ของผมใช้น้ำฝนครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝน เดี๋ยวเราจะไปฉีด ไตรโคเดอร์มากันเลย ครับ มาถึงที่เราปลูกทุเรียน วันนี้ผมเพิ่งปลูกไปเสร็จเมื่อตอนเที่ยง ก็ปลูกเสร็จปุ๊บฝนตกลงมาเลย เป็นโอกาสที่ดี อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อระบบน้ำนะครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกแทบทุกวัน อยู่ที่ลำปาง นี่ไซส์นี้ไซส์ละร้อยครับ ผมซื้อมา ปลูกทุเรียนบนดอยไม่ต้องยกโคนนะครับ เพราะว่าดินเขาจะแห้งเร็ว แล้วก็ดินเขาจะซึมน้ำดีมาก เป็นดินลูกรัง ดินลูกรังต้นทุเรียนเขาจะเดิน รากเขาจะเดินดี แล้วก็จะโตเร็ว ถ้าเรารดน้ำให้เขาบ่อยๆ แต่ข้อเสียก็คือแมลงเยอะมาก ผมปลูกแถวนี้ ผมต้องฉีดยาฆ่าแมลง บ่อยมาก หรือฉีดเชื้อบิวเรียบ่อย ทุกเย็นเลยว่าได้ผมมาฉีด ไอแมงอีนูนตัวใหญ่ๆอะครับ ชอบมากิน นี้ผมก็จะฉีด ฉีด ใต้โคนรอบๆเลยนะครับ ฉีด ฉีดให้หมดเลย แล้วก็โคนต้นทุเรียนเราด้วย อ่า ถ้าไตรโคเดอร์มาเราใช้ดีนะครับ สังเกตดูที่โคนหรือต้นทุเรียนเรา หรือว่าดิน ปลูกทุเรียนเราจะเป็นสีเขียวๆนะครับ เราฉีดตอนเย็นนะครับ ตอนที่ไม่มีแดดร้อนนะครับ เดี๋ยวเชื้อเขาจะได้ไม่ตายครับ เชื้อไตรโคเดอร์มาของเรา สงสัยไปตันขวดป๊อกกี้แน่นอนเลยเนี่ย ไม่ได้กรอง แล้วก็เราฉีดเสร็จปุ๊บเราก็ หาวัสดุมาคลุมป้องกันแดดใต้โคนต้นทุเรียนเพื่อไม่ให้ไตรโคเดอร์มาของเราตายนะครับ แต่ผมจะใช้สแลมนะครับ พรุ่งนี้ผมจะมุงสแลมด้านข้างป้องกันแสงใต้โคน แต่ยอด ตรงกลางเราปล่อยให้โดนแสงนะครับ เพื่อให้เขารับแสงแล้วก็โป่งยอดไปหาแสง เดี๋ยวไปฉีดต้นอื่นต่อ เราดูแลต้นทุเรียนด้วยไตรโคโดมานะครับ ปก ปกป้องเชื้อรา ข้อดีของการที่เราใช้อินทรีย์ ใช้ไตรโคโดมา ข้อดีก็คือว่าเราจะช่วยในเรื่องประหยัดต้นทุน เพราะว่า เชื้อไตรโคโดมาที่เราเอามาฉีด ตามโคนต้นทุเรียนน่ะ เขาจะไม่ตายนะครับ ถ้าเขาไม่โดนแสงแดด แล้วก็มีความชื้น เขาจะอยู่นี่ตลอด แล้วก็ ช่วยป้องกันปกป้องเชื้อราตัวอื่นไม่ให้เข้ามาใกล้ต้นทุเรียนเรา ถ้าเราใช้เคมีเราก็ ข้อดีของเคมีก็คือใช้ปุ๊บเชื้อราตายเลย แต่ว่า มันไม่ได้ควบคุมอยู่กับต้นทุเรียนเรานะครับ เราต้องซื้อมาฉีดบ่อย แล้วยากำจัดเชื้อรา เคมีแพงครับ ชู้สู้ใช้ไอเชื้อไตรโคโดมา ซองละสิบห้าบาทอย่างผมนะครับ มาฉีดใต้โคนต้นทุเรียน แต่ว่าโคนต้นทุเรียนผมจะไม่ให้โดนแสงนะครับ ผมจะเอาอะไรคลุมโคนต้นไว้ เราจะช่วยในประหยัด ประหยัดตังค์ซื้อ ยามาฉีด ครับ นี้ผมให้ชมทุเรียนบนดอย ผมปลูกไว้หกสิบสี่ต้น เพิ่งปลูกเสร็จวันนี้นะครับ ทำคนเดียวพอดีแฟนก็เลี้ยงลูกอ่อน นี่หญ้าผมก็เพิ่งฉีดยาไป ก็รอบต่อไปผมก็จะตัดอย่างเดียวไม่ฉีดแล้วครับ เพราะว่าเราปลูกปลูกทุเรียนแล้ว พอดีปลูกเสร็จปุ๊บฝนตกมาเลยก็ ดีใจ เพราะว่ายังไม่ได้ต่อระบบน้ำ ตกมาแรงพอสมควร สังเกตดู น้ำจะไม่ห่วงขัง แล้วก็ ดินเขาจะชุ่มอยู่ตลอด ทุเรียนอยู่บนดอยจะโตเร็วครับ เพราะว่ามันเป็นดินลูกรัง เราไม่ต้องไปปรุงดินเลย รากเขาจะไปได้ดีมาก ต้นทุเรียนถ้ารากเขาไปได้ดี เขาจะโตเร็วครับ ปุ๋ยเราแทบจะไม่ต้องใส่ หรือไม่ต้องใส่เลยก็ได้ เราป้องกันเชื้อราแล้วก็แมลงแล้วก็น้ำอย่าให้ขาดอย่างเดียว แค่นั้นต้นทุเรียนเราก็จะโตแล้ว ครับผมก็ มาถ่ายคลิปให้ดูแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ